สวัสดีค่ะ วันนี้ย่างเข้าสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยากจะทราบว่าดวงเมืองและตลาดหุ้นบ้านเราจะเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะ คุณหมอไพศาล
สวัสดีครับ สำหรับสัปดาห์นี้ โรคโควิด สิบเก้า สิบเก้า เนี่ยทั่วทั่วโลกเริ่มพิชิตได้ แล้วก็เราอาจจะมียามีวัคซีนออกมาทำให้ประชาชนทั่วโลกขวัญใจเริ่มดีขึ้น แต่ว่าการเริ่มปลดล็อกต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้เราคลายความกดดันก็ได้ แต่ทางยุโรปยังมีเรื่องการจลาจลที่ต่อเนื่องทำให้ตลาดน้ำมันขึ้นเป็นรายวันสามวันครั้งและทองคำก็จะลดลง ช่วงนี้เป็นช่วงที่อันตราย เพราะหุ้นเนี่ยมันมันเวลามันประเทศใดประเทศหนึ่งมีปัญหา มันก็จะไหลออกไปเทสู่ตลาดทางเอเชีย ทำให้หุ้นจะขึ้นแบบไม่คาดฝันไม่มีเหตุผล และเวลามันลงมันก็ลงแบบน่ากลัว เพราะฉะนั้นท่านเล่นหุ้นทั้งหลายท่านต้องระวังด้วยนะครับ
ค่ะ และสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอไพศาล
สำหรับเดือนมิถุนาวันที่แปดมิถุนาเป็นต้นไป สำหรับ วันที่แปดมิถุนาเปิดตลาดขึ้นมาเนี่ยตลาดหุ้นจะขึ้นตอนเช้าและตอนบ่ายมันก็จะเริ่มลง ถ้าท่านมีกำไรดีท่านก็อาจจะขายตอนบ่ายก็ได้ แต่ว่าวันที่เก้ามิถุนาหุ้นจะเริ่มขึ้นตอนเช้าเหมือนกัน แต่ตอนบ่ายมันจะเริ่มลงและมันจะไหลลงแบบต่อเนื่อง เหมือนกับเลือดไหลออกไม่หยุดจนถึงวันที่สิบสองมิถุนา เพราะนั้นช่วงที่มันจะไหลลึกไหล ลงเหวลึกก็คือวันที่สิบเอ็ดมิถุนากับวันที่สิบสองมิถุนาถ้าท่านมีตังค์ท่านก็ซื้อช้อนช้อนเก็บเอาไว้
ค่ะ คุณหมอไพศาลคะ และของแถมในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของดาวมฤตยูกับราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับราศีพฤษภดาวมฤตยูที่สถิตในราศีนี้จะทำให้เจ้าชะตามีสัญชาตญาณพิเศษ แล้วก็สามารถจะดลบันดาลให้ทำอะไรบางอย่างที่ไม่คาดฝัน เป็นนักค้นคิด เป็นนักกีฬาที่มีการเล่นแปลกๆ แล้วก็เป็นนักการคลัง เป็นนักดนตรี เป็นนักเทศน์ และเป็นแพทย์ที่มีความชำนาญพิเศษ ในดวงคนที่มีราศีพฤษภเนี่ย ถ้าเป็นนักการค้าก็มักจะเป็นการค้าตั้งแต่เด็กๆ คือคล้ายๆกับต่อสู้มาฝึกหัดมาจนกระทั่งเกิดความชำนาญ เพราะฉะนั้นคนที่มีมฤตยูอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยถ้าเป็นอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ที่แต่งตัวมอมแมม แต่มีความเก่งมีความสามารถเก่งมาก เป็นนักวิเคราะห์ เป็นนักทำนายต่างๆ แม้กระทั่งเป็นหมอดูโหราศาสตร์ และนักการคลัง แต่พวกนี้มักจะมีลักษณะที่เพี้ยนๆ คือไม่ปกติแต่เป็นคนที่รู้จริง แล้วก็มีมีความสามารถที่แท้จริงด้วย ถ้าหากว่าคนที่เกิดมายากจนรามฤตยูอยู่ราศีเนี่ยเขาอาจจะมีโชคฟลุกในการที่จะได้ที่ดินโดยไม่คาดฝัน จะได้เป็นอยู่ดีๆเขาก็อาจจะได้เป็น ผู้แทนอยู่ดีเขาอาจจะได้เป็นนักการเมือง ที่ไม่คาดฝันแล้วก็เขาประสบความสำเร็จแบบอาจจะไต่เต้าขึ้นมาถ้าเป็นรับราชการก็สามารถจะสอบตั้งแต่เป็น ในในพลตำรวจพลทหารจนกระทั่งเป็นนายพลได้
อืมค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอไพศาล
ครับสวัสดีครับ